พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันเรื่องอินทวาดอกร่วงนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ สงสัยว่าทำไมต้นอินทวาหรือต้นพุดซ้อนนี่ดอกถึงร่วงนะครับ มีปัจจัยอยู่ปัจจัยหนึ่งนะครับที่เรา ไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะครับนอกจากเลือกให้ตรงสายพันธุ์นะครับ ก็คือ ปัจจัยจากสายพันธุ์นั่นเองนะครับ อินทวาที่ซื้อขายทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่สามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ใบกับต้นก็จะค่อนข้างจะยืดนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใบออกแหลมๆหน่อยนะครับ สายพันธุ์นี้ดอกจะร่วงค่อนข้างยากหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็น จุดเด่นของเขานะครับ แต่จุดด้อยของเขาก็คือ ต้นจะยืดนะครับ ต้นจะไม่ค่อยเป็นพุ่มสวยเหมือนสายพันธุ์อื่นนะครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับเรื่องปัญหาการดอกร่วงนะครับพันธุ์พื้นเมือง ขั้วดอกเหนียว ออกดอกได้ดีนะครับแล้วก็ดอกไม่ร่วงนะครับ สำหรับพุดซ้อนหรืออินทวาสายพันธุ์ต่อมานะครับ จะมีใบค่อนข้างกลมนะครับแล้วก็ทรงต้นจะเป็นพุ่มดีนะครับ ออกดอกดก ดอกใหญ่นะครับ ก็คือสายพันธุ์ พุดบางใหญ่นั่นเองนะครับ พุดบางใหญ่จุดด้อย ก็ เป็นจุดที่สำคัญครับจุดนี้ด้อยก็คือดอกร่วงง่ายมากนะครับนอกจากปัจจัยเรื่อง การดูแลรักษาเรื่องแมลงทำลายนะครับเรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วนี่ สายพันธุ์ของเขานี่ของพุดบางใหญ่นี่ มีปัญหาการดอกร่วงด้วยตัวเองนะครับ จึงทำให้เวลาเพื่อนๆผู้รักต้นไม้ซื้อ ไปแล้วไปเลี้ยงแล้วก็ต้องเกิด แล้วก็เกิดความสงสัยนะครับว่าทำไมดอกจึงร่วงจัง ทั้งที่ทำ วิธีต่างๆแล้วก็ยังทั้งที่ศึกษาวิธีต่างๆการดูแลต่างๆแล้วก็ยังร่วงนะครับ เป็นเพราะสายพันธุ์ของเขานะครับ และมีอีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่ ได้รับการปรับปรุงพันธุ์ มาอย่างดีนะครับคือพุทธสาครนะครับ เป็นพุทธที่ออกดอกได้ ดกดอกทนนะครับ ร่วงยากนะครับดอกอยู่ได้หลายวันนะครับ การร่วงก่อนบานนี่ก็จะน้อยนะครับพวกนี้ก็เป็นพุดที่ ปรับปรุงสายพันธุ์มาอย่างดีแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ ปัญหาดอกร่วงของ พุดซ้อนนะครับหรือทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเรียกอินทวาหรือเกตวานะครับ ปัญหาการร่วงเกิดจากสายพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งนะครับ พันธุ์พื้นเมือง ร่วงยากแต่ต้นยืด ใบแหลม พันธุ์บางใหญ่ ใบกลมต้นเป็นพุ่มทรงพุ่มดี แต่ดอกร่วงง่ายนะครับ ดอก ตูมก็ร่วงได้นะครับ และก็ พุทธสาครนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการปรับปรุงแล้ว ในการ ทำให้ดอกร่วงยากนะครับอันนี้ก็ เป็นเกร็ดความรู้และข้อมูลนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการ แบบทรงพุ่มสวยงามดอกไม่ร่วงนี่ถามที่ร้านเขาเลยนะครับว่าใช่พุทธสาครไหมนะครับ ถ้าใช่ก็เลือกไปปลูกได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากสาระความรู้เกี่ยวกับต้นไม้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ